อบุญขอบคุณทางนายลอยอย่รายเด้อจซื้อมาเชื่อละกจะพงลังคาให้ร้านขอหายปลาลอยอยู่ดีไม่แห้งล้มร่วยสุขภาพแข็งแรงความเจ็บหมาได้ความไข่โบฮีมีขอจะสิ่งดี้เข้ามาในชีวิตซอยร้านทรายเขาให้กับห้ารอยเท่าพันเท่าขอหายประสบความสำเร็จในะสี่การงานและการซาสาธุโดยโดยการซาถุยพันธุ์นำด้วยอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บหมาได้ความไข่โบฮีมีขอจะสิ่งดี้เข้ามา ถ้ายคอยกับหาลอยเท่าพ <serving os S 2> <Enfin, S 1> ันเท่าขอให้ประสบความสำเร็จในสี่การงานและการเงินศาสน้องพี่น้องเปิดคลิปมาย่ามือแรงฮะโอเคพี่น้องเอ้ยบาทที่หนีน้องพี่น้องเปิดคลิปมาย่ามแรงๆพี่น้องเอ้ย อคอยคำลงแรงอ่าลุงกับสื่อกับเขา่ากับน้าม,มาฝากทีมงานพอตาเพื่อนพี่น้องเนาะอ่าปูนปลาแซวแซวอยู่เพ่นกำลังเห็ดอย่างนี้นะพี่น้องเนาะโดยกำลังขึ้นโครงลงโครงกลังค้าพี่น้องปาลาลุงกับสื่อมาเพื่อใบมืออื่นเศร้าได้เลยพี่น้องเนี่ยยันมาเพิ่นมาเช็ดมาสวยนะพี่น้องสื่อสมพักในปิีงปลาพี่น้องเนาะเลยกับอ่าหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเนาะให้เพันนั่นให้กินน้ำกันโอ้ยพี่น้องเอ้ยอันว่า โซลาเซลล์กับบได้เอลหายเพิ่นไว้เด้มันหนีน้องหนึ่งเอาเอาๆพี่น้องเลยบอเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะเอาเบอร์รวบไปเลยสีกับเข่าเต็มมือเต็มตีนมันหนีเนาะพี่น้องโอ้ยหน่อยบอดใส่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อบอดใส่เหมือนกันสั้นนโอยโดยมันเป็นยังไงนเฮ็ดยังกันนะผ้ากันยุ้งยังกันอยัว โดยดดยืด้อมาหน่อย <c oughs> พวกนี้นะโอ้ยเ <c oughs> นาะเหมือนคือภาก็คือหน,นุ่มอยู่เทิงคุณบาทที่นี่ป๋าสีสมท่าแล้วงามมีลีล้อพี่น้องเอ้ยตององต้อง,อง,องขักเลยนี่โดย <c oughs> โดยสบายดีโ,ดยยดโอ้เอาเอากับเข่านี่เอาเอาซือา้อมากันไว้เลยได้หนี่จักสิพอ่อพอ่พอพ่ออยู่มั้งเนาะ บื้อเศร้าก็ยอมกินเอานน่แล้วเ้วมันคนเคยยอมมันก็ยอมขึ้นก้านแลโดยอ่าแบ่งกันกินทั้ล้เห็นได้สั่นโดยโอ้ี่น้องเลยอันนั้นนี่คือขึ้นไปชี้เห็นยังไหะชี้เห็นยังทาั้นเ่านน่านชี้ใช่ไหมว่ามันโมเนต์โมเดลได้ไหนอ๋อเออนันไดพี่น้องเลย ไฟบาแห้งมอทานบดตัวนี้เออจวดวดตัวนี้นะพี่น้องติดนี่มันออกสีสียองเกินว่าสีสียังไ้เต็มจะสีไข่ปอสีกับไข่เนาะพี่น้องตัดกับสีสมบาถึงอ่ะเดี๋ยๆ งามงามพี่น้องเอ้โอ๋อหสีไซสีใสแอนว่าอันนี้ก้อนเนาะที่เพดานก้อนเนาะโดยโดยเออโดยทางยายทางทีมงานพ่อตาเพิ่นกำลังสีอ่นนี่เข้ามาพี่น้องเนาะโอ้คลายอยู่ดอกเพิ่นเปิดเพลงให้ฟังยี่มวลยี่ดอกเนาะก้อยคำลงแรงกับคักยี่ได้พี่น้องเอ้แบบนี้นะโดย กับ่พ่ออยู่บ่พ่อตับหนึง่งพ่อพูดแล้วน <S 1> <S 1> เนาะดอยดอยขึ้นทั้งทึ่งอีกพี่น้องช่องทึ่งขึ้นไปพูดอีกก็อ้อ่านี่เด้อพี่น้องเนื้อสีว่า,า,าง่ายงามพี่น้องตัดสบม,มาดนี่โอ้ยสุดยอดทำนี้เนี่ยดยอยเพราะว่าเอาื้อยเราอยากได้สีอ่าอันนี้แต่ว่ามันบม่มีมันมีแต่สีทับหมูแหละเฮาก็เลยว่ามันบ่ตัดกันกันมันโบงามก็เลยเอาสีนี้มาใส่ ขาเบิง้งตอนมันเลี้วเพื่อนเพียงเนาะเอาเอาเอาฮ่าโต้โดยพอดีผู้ใหญ่เพื่นโทรมาเพื่อนยังห้ไปอันว่า,าเลี้ยงเขา่าเดี๋ยวสื้อผาไปเลี้ยงเข่าเพื่อนชี้เลี้ยงเขา,เเขาโอ้ยเนอะบอสพิเปอาถึออยู่นี่แหละลุงก็นะป้าเตอร์คุณเอาสบายดีเดอ้อทางนี้เดอ้อทางสร้างไปไซมาหน่อยน,นะสบายดีโอ้ยกลับจิ๊บหนิให้บอสีพวกนี้ อยู่เพื่นชื่อเพื่นชื่อใช่นั่นนะ่ะเพื่นชื่ออยู่ดิฮะโอ้โเน่าเกิดไก่มันกเกิคักแล้ว<ม>เออมีจิบมีจิบไปอันเห็ดชิม,มือหน่เนาะ<ม>นโดยเอาเอาดีๆได้เพอได้เงินซื้อกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากินนี่แหละโดยเนาะวอร์รดเนาะโดยวันนี้ข่อยสิไปอันว่าเวียกก่อนเด้อเจ้าท่าข่อยอยู่นี่เด้อะเจ้าสินอนพี่บอหรือว่าสิเมือนอนเฮือนนอนเฮือนเนาะข่อยกลับมาเด้อกกะยาว่าข่อยได้ โดยเอาเอ้าเอาเอา,เอาพี่น้องเอ้ยอ่าใช้สบายดีเอื้อยเอื้อยไปใช่ใช่ละ่ะเอออ่ามือเว้นนี่เพิ่นห้อนมาฉันอาบน้ำไปหาบน้ำอาบไหนก่อนเห็นป่ะอ่าตัวโดยสบายดีเอื้อยปลูกผักเพลไว้อ๋อมันกระคักแล้วใส่ชั่วไกลใส่ชั่วไก่มันก็นแซ่บพูดอไะไรเอื้อยเลยปลูกผักบัวผักหอมผักแพลพ เอาไม่ต้ใช้ผักแพวน่ะมัวห่อยบ่โดยปลูกนานพี่ได้ผักบวกปลูกนานมันนี่แหละโดยปลูกจะหน่อยมันใหญ่มากนี่พ <ship> ี่น้องเอ้ยซัมซีกินมานี่นะโดยมักยี่บ่เอื้อยสีไม่ใส่หล่ะนะโดยได้กรไรแนนอนโดยมันมันมันเข้ากันกับสีส้มพี่น้องเดี๋ยวมันตัดสีส้มเดี๋ยเพลิดเพ็ดแล้วชาเบิ้งหองตองโอ้ยนั่งไก่ผักแพวหอมห่วยห่วยเนาะเพื่นเนาะใช้ชั่วใกล้เนาะเนาะ บ้านเอื้อยใช่ใช่บัวชวไก่ใส่ใส่คือกันเนาะเออหนึ่งบัวบัวใส่นะฮะเอ้าไปใส่น้องกระเล่นเอากเล่นมันเหมือนเล่นไส่เล่นครัวอยู่เดยบัเป็นยังมันเลี้ยงกันน้องก็ดีใจแหละนะว่ามันขึ้นโค้งรียบร้อยพี่น้องไงฮะโทษเอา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 ดีใจน้ำออเขาคุณกันไอเพนพี่น้องเไยดีใจมึ่งเลยแล้วแต่มันว่ามันก่อมันเด้งฮะจะปลูกทีมงานเดย ปลูกที่ใดๆมันมันงำกันได้ปลักเสริมปักเสริมผักเสริมผักอันนี้ปลูกนิ้บไปลดได้นิ้บไปแถวนี้ก็ได้นะนิ้บใส่หัวผักบัวผักงยังนี่ดอยมะเขือนะมะเขือนะเอาออกรอดมะเขือนะไปปลูกใช่บงไม่ดอยไปปลูกใส่คุมผูเหย้าเลี้ยงไปผูกผูเลี้ยงไปทั้งของน้าของในเอามาโนดทั้งของน้าของในมะเขือนะปลูกคราบปลูกคราบเราปลูกล่อเบ้อได้เอ้ย ขายอลไรบอเอ่อขายทิบร้อยแล้วโดยโดยโดยขายอะ้รก็สบายแล้วขนาดใบไหลเอ้าพี่น้ออกไปดีทางอีลาปูป่ามือเว้นนี่พากันไปเล่นน้ำจนแหล่จนดำโอ้โยสบายดีอันนั้นเนื้อลูกเด้อเข่ากับเข่าลุงซื้อมากินน้ำกันเนอะซื้อมาลายอยู่อ่าปากข้าวเลยเพลินเลยมันนี่โดยอ่าตำชุ่งตำเจียวตำมกทงมกทั่วขึ้นไปก็กินเลยเห็นได้ เออให้พ่อเขาเฮ็ดแล้ววะอย่างนี้มาดีพ่อเขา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 ไปไม่า้เออพ่อเขาเฮ้ยสีแมนนี่ดีไปแจ็คโน้นนอ้นแมนยู่อยว้จปวมามาแล้วประมาณเจ็ินต์นี่เน่ยด้บพ่้พ่โดยให้พอดีหน้อยนี่บอเออโดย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  เอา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 มาที่นี่อ่าพี่น้าอาบน้ำหน่อยว่ปลุกปาเอ้ยอาบแล้วเออดอยดยเอาเอาเอาเนาะมาทำอาบน้ำเลยเจ้าน่ะอาบแล้วเนาะดอยเอาเอาพี่น้องเงยมันนี้กะอันนี้มาพี่ละมาโอ้ยเนาะจากสิวานี่ไหนดุงเสีนางใจมาพี่มาละมามาพี่มาพี่มาพี่มานางพี่ดุมานางพี่บอนี้บอนี้ดอกนางเออมานางต่อไม้นี่นางต่อไม้หนิมามา นี่าไปนี่แหลยดูอ่ะอะพี่น้องเไงโบโบตั้งนางนางหนึ่งก็ได้ลูกละนางนึ่งก็นางนางธรรมดาเนี่ยเอ้ยนั่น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 ดูอ่ยเอ้าลุงกะอาให้อีหลาขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพันธุ์ลูกเด้ออะเป็นทางอะเป็นป่าลอยอ่าป่าลอยแล้วก็อันว่าทางพอหักลุงนี่แหละลูกล่ะผู้ใหญ่ก็ไม่จะดีเพลินเพลินบผสมขออกน้ำดูอ่เอ้าเอา บได้ใส่ไม้ได้โบน้เอาแบบเร่งด่วนเน่พี่น้องโดยโบเป็นยังขอบคุณเขคุ้นสีแดงๆเนี่ยเสียงช้ำแม่เจ้าเนี่ยเอปลาลอยแล้รกับอ่าพก็ใหญ่พ่อใจะดีพ่อใจะดีก็ใหญ่จะดีอยเอาซื้อโค้งหลังคาซื้อไมซลาไมซลาโค้งหลังคาเนาะโดยไมซล่าโค้งหลังคาโดย คุณทางแม่ลอยหลายเด้อจะซื้อมาเชื่อหละจะพงราคาไห้ร้านขอไห้ปลาลอยอยู่ดีมีแหง้งลำลุยสุขภาพแข็งแรงความเจ็บไมาใใได้กงไก่บวมมีขอจะสิ่งดีเขามาในชีวิตซอยร้านทรายเขาให้กับห้าลอยเท่าพันเท่าขอไห้ประสบความองสำเร็จในาทีกนนารงานและการงานชาอะถูกโดยเอาประตูบาดเนีบเนาะทางประตูก็เป็นตู้เพิ่นซื้อสังกะสีอีโรซิงอีหล,ละ่ะอะไรก็ จ้างเออจ้างสร้างมาให้เฮ็ดขึ้นโครงหลังคาให้อีลานี่แหละจ้างสร้างกับอีโนซิ่งเนาะโดยอ้าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เจดีขอบคุณขอบคุณแม่ใหญ่ใจดีกับพ่อใหญ่ใจดีหลายๆที่ช่างค่ะค่ะสร้างครับเยังอีโนซิ่งโด้วยรากษาถุยนน้ำด้วยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงความเจ็บหวาได้ความไข้บ่ให้มีก็าจริงอยูีเข้ามาในชีวิต ซอยล้านทะเลซอยกับหาไหลแถวพันแถวขอให้ประสบความสำเร็จในสี่การงานและการเงินซาจ้าทุกพี่น้องเก่งขึ้นหลายแล้วครับมีแต่คำอุบขอบุญขอบคุณกับความดีความงามมหล่ะหนึ่งแม่ผลสดผลซอยฮอกกัตั้งใจเอาเห็ดนี่แหละมันดีมันงามไก่เห็ดเอาลูกอ่านี่น่ะมึงเนื้อเมย์เจ้าน่ะงงคุ๊กงงอ่าเจ้น่อยคำเจ้น้อยแบบเผาท่านคนท่านขี้แก่หนุ่มนี่นั่นอีกโอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยอ่าบมวกว่าเอื้อแล้วหรอกเอ้เพื่อนเอ้ทำมื่อก่อนเอื้อ้เด้อโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยอ่ากับข้าวกับน้ำมาส่งเพื่อนอ่าเอาเอาเอาเนาะคุณเออเอาได้เอาได้คำมืดกับเศร้าได้เดี๋ยวมันบมกงามของของอันว่าอันนี้ได้คำมืดกับอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวกินน้ำซะอ่าตัวเสียวแล้วบื้อนี่บ่ โดยเอาแล้วโดยคันน็อตเก้าวันบ่พ่เนี่ยชื่อพระไม่บพเพ่น็อตคิดว่าพ่บ่พ่บ่พ่หรอกเนาะเออโดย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 เอาโอเคโอเคสันเอาสบายดีเด้อบันสุขูสุขคนเราไปเด้อโดยจะมือพ่อกันมือพ่อกันคันอยากกินนั่นข้าวเส้าก็ยอมมาเด้อพ่อชมหาห่อน่ะเก็บไว้โดยโดยโดย อาอพี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้กันเนาะพี่น้องลุงสิบเดินทางไปหาทั้งเอื้อยอยากจดีเฮาอยู่พุ่นแหละพี่น้องอยู่แฟ้มเมืองฟ้าเนาะพี่น้องเพิ่นถ่าลุงอยู่พุ่นเนาะพี่น้องลุงก็ต้องไปหาเอื้อยแล้วก่อนพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเพิ่นถ่าอยู่เนาะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้คอยคำลงแรงม่าส่งกับเข่ากับน้ำทีมงากัอตาพี่น้องเนาะผมมาส่งกับเพิ่นสิกินใสพี่น้องเนาะตู้โอเคพี่น้องเอ้ขอบุญขอบคุณขอบมุขขอบใจพี่น้องหลายๆพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งจะเจ็บจะจนลำลำรวยๆสำหรับคลิปนี้ลุงไปแล้วพี่นน้องเาะ ไปหาเอื ui, oh, oh, ้อยเพิ่นก่อนไปพี่น้องไปไปพบกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้อโดยเอ้าโอ้ยพี่น้องเอลยเกือบเป็นลืมเนาะพี่น้องเนาะโอ้เอื้อยใหญ่ใจดีเฮาพี่น้องเนาะเพิ่นให้ซื้อพลังงานแสงอาทิตย์มาให้ทางอ่าน้องสมโอพี่น้องเนาะโอ้ยเอาไข่คำลงแรงเลยพี่น้องแห้งเฝ้าอยู่เป็นแห้งเกือบลืมเนาะเพราะว่าทางทีมงานพ่อตาเพิ่นอาห้เพิ่นตากแดดไว้มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยอาตัวโดยโดยโดยเอาหายบอลลี่เฮานี่แหละพี่น้องกันว่าอ่า ไออันนี้ให้เนาะโอ้คือเห็นเพิ่นอาบน้าจากจากอยู่นี่ไปทางในแล้วบาทที่นี่โอ้ยโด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 ยพี่กระตูปน้องสมโอกระอองต้องพี่น้องเนาะอ่ามีประตงประตูเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะยังเหลือแต่ทางเขื่อนครัวแล้วน <ession> <talk> in ี่แหละพี่น้องเนาะคันว่าเพิ่นว่างก็ให้เพิ่นอ่ามาตอกไข่แน่จากเด็กจากหน่อยไปส่นวน่อโดยเอ้าปบาทที่ต ฮัลโเจ้าผู้วอกค่อยลืมย oh ังล like, ืมยาสูบโอ้ยที่มันเป็นยังอยากกันยุ้งมันเป็นยาสูบโอไปบอกไปบอกมาเอาบ้าเอ้าโดยโดยอันนี้อันว่าติดให้ค่อยโม่โม่ติดมันนี่นะอันว่าอันติดก็ได้แต่ว่าอันตากแดดไว้นะตากแดดไว้ก่อนบืนเช้าวังเปิดมาแรงนี่เปิดมาได้แต่เขาโม่ตากแดดมันนี่เนาะโดยโดยโอ้ยอาท่าคอยอยู่นี่เนอ เพราะว่าคอยไปหาผู้ใหญ่เพิ่นก้อนมันนี่ผู้ใหญ่เพิ่นนัดไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันอ,อยู่เพ่บังฟ้าไปเช่นว่าโดยยันว่าุเจ้าถ่าุเจ้าคล้องอ่าบบถ่าคอยก็ได้ดอกมันนี่นะนอนถ่านอนถ่าเอาบันทึนกระบอกให้อันว่าเอายืมจักรยานไปไปก็ได้ไปซื้ออันว่าอ่ายาก,กันยุงโอ้โบอลอดไปแล้วกินนี่เจ้าเจ้าขี่ไปเจ้าไปบอกกันโดอดอยู่นี่บอลอดบอแมนไปซื้อยาเออโดยโดยโดยเดี๋ยวคอยสินี่โบเป็นยังฉันคอยซื้อเข่ามากก็ได้เนาะขันน่นเนาะ พก็ข่อยสิมารับเจ้าอยู่เนาะเออแม่นได้พี่น้องเอ้ยให้อยู่ท่าสิบ่าดูว่ากินเข่าคนาะเอ้ากินแล้วข่อยก็ซื้อมาเพืออยู่ได้บปล่าราบอะไรให้เดินมาอยู่ท่าซืิบ้าเนาโอ้ยอดอดอยากๆสิบามาเฮ็ดน้ําเบี้ยน้ําลุงเฮิมนี่อดแท้อยากแท้สิว่าอีกแหละ้วเข้าหน้ําเพิ่นก็นึ่งไว้เพืออยู่นะอึ้งตึงอยู่เนาะโอ้ยชิบันใหญ่พี่น้องเอ้ยสุดๆพี่น้องเนาะาอ่เดี๋ยวเก็บไปกอนมื่นยังเฮ็ดได้เป่าอันนี้ อาจังไ์ไปทีมง,งานพ่อตาพี่น้อนยังอยู่อยเอาค่อยไปก่อนเนาะจะได้ค่อยเภาเอาเนาะโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องลุงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องอ่าบดสุธานพี่น้องเนยาะผู้ใหญ่จะดีพ่อกับแม่เพ่อหนุ่มเด็กกะ,อะเอื้อยพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจลหลายๆเด้อเอื้อยเดออ้อคอยเอื้อยมีแต่ความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเหตุยังก็ตามแต่ขอให้เอื้อยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานลำลำเรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนสิ่งสำคัญสุขภาพม แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่ความสุขความจเจริญในนาทีการงานทุกๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอฟซีคือกันพี่น้องอาบดุลชูทานสูมองชูแจเนาะพี่น้องคอยลำให้รวยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีเดอ้อพี่น้องเด้อ